สวัสดีครับ ทริปนี้เป็นทริปสำรวจก่อนไปค่ายที่เกาะสีชัง เดินทางโดยมินิบัส ซึ่งเป็นทริปแค่ 2 วัน 1 คืน ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ก็จะถึงท่าขึ้นเรือเพื่อข้ามไปเกาะสีชัง ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่เกาะลอยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ต้องนั่งเรือข้ามไปยังเกาะสีชัง ในคลิปนี้ก็อาจจะมีภาพที่ซูมมากกว่าปกติหรือครอปไปบางส่วน ด้วยข้อจำกัดด้าน PDPA ของเพื่อนๆน้องๆที่ไปร่วมทริปด้วยกัน ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีก็จะถึงเกาะสีชังนะครับ
นี่นะคะก็
หาเหยื่อในการ
วันนี้นะคะ ทีมสำรวจก็มาสั่งข้าวที่ร้านอะไรคะ ร้านอะไรคะ ระเบียง ระเบียง ระเบียง
ระเบียงทะเล
ร้านระเบียงทะเลนะคะ เพื่อมาดูกันว่าในวันจริงเนี่ยเราจะสั่งข้าวอะไรบ้างเจียวกุ้งนะคะ มีอะไรอีกคะมิลิน
คือ พี่ทศ
ไม่
ช่วยหน่อย
แล้ว
อันนี้
อะไร
ขอ
ผัดพริกเกลือครับ
ไม่ว่าแบบ
ที่พักใหญ่กว้างขวางเห็นวิวทะเล มีโต๊ะทำงานตรงกลางห้อง มาถึงพิพิธภัณฑ์ชลทัศนสถาน เป็นสถานที่จัดแสดงสัตว์น้ำต่างๆที่อยู่บริเวณเกาะสีชังนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าชม มีเต่าทะเล บ่อนี้เป็นแมงดาทะเลนะครับ ต่อมาเป็นธนาคารสัตว์น้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นการสาธิตวิธีการปลูกปะการังอ่อน โดยจะนำชิ้นส่วนของปะการังไปไว้ในซีเมนต์ และแช่น้ำไว้ให้มันโตถึงจุดหนึ่งจึงจะสามารถนำไปปล่อยต่อลงในทะเลได้ ซึ่งแท่งซีเมนต์พวกนี้นะครับทำจากเปลือกหอยเปลือกปูที่เก็บรวบรวมมาได้จากชาวบ้านที่เป็นร้านอาหารนำมาอัดด้วยกันให้ความร้อนจนขึ้นรูปไปเป็นแท่งซีเมนต์อย่างนี้ วิธีการก็คือนำชิ้นส่วนปะการังที่ได้เตรียมไว้ปักไว้กับหินเทียม แบบนี้ 3 วันแผลที่เสียบเอาไว้กับหินเทียมจะหาย และใน 10 วัน ตัวปะการังจะยึดติดกับหินเทียมนี้นะครับ จากนั้นก็นำไปพักในบ่อที่ได้เตรียมไว้
ธนาคารบางอ่อนครับดังนั้นถ้าอาจารย์
ถ้าจะปล่อยปูลงในทะเลก็สามารถเทลงในสไลเดอร์ปู ทางศูนย์วิจัยก็จะมีบ่อพักเลี้ยงสัตว์น้ำที่ยังโตไม่เต็มที่
ทุกวันก็จะปู ไอ้นี่คือบ่อคืนปูคือพวกนี้
ในถ้วยนี้เป็นตัวอ่อนของปลาหมึก
แล้วเราก็
ต่อมาเป็นสถานที่ที่ชื่อว่าช่องเขาขาด ซึ่งเป็นจุดชมวิวของเกาะสีชัง
ถ่ายรูปรวมมาก การหาของขึ้นชื่อ อันนี้คืออะไร ทิ้งเร็วๆรีบลงไปหาของขึ้นชื่อให้ทีมหน่อย
โอ้ย
ใช่กูว่าใช่ คือถ้าเราไม่ลงไปเราจะไม่ได้เก็บแล้วนะ
คือเราจะถ่าย
อันนี้คืออะไร ไม่คือเรา
ห้องน้ำ
คือถ้าจะถ่ายรีบถ่ายเพราะว่าถ้าเราไม่ลงไปเราไม่ได้เก็บเขาเริ่มเก็บแล้ว
เราถ่ายรวมตรงนี้ไหม
เป็นการทดสอบสถานที่จะมาเก็บขยะในวันเข้าค่ายจริง ที่ช่องเขาขาดกับองค์กร Trash Zero เกาะสีชัง โดยต้องแยกขยะประเภทต่างๆที่ได้กำหนดไว้ ในวันที่ไปสำรวจมีขยะเป็นจำนวนมากเลย ส่วนใหญ่เป็นขยะที่ทิ้งจากบนเกาะเองไม่ได้ถูกน้ำพัดมา ได้ตั้ง Time Lapse ไว้เป็นการเก็บขยะของทีมสำรวจพวกเราเอง มาสำรวจอีกสถานที่หนึ่งที่อยู่ทางตอนใต้ของเกาะ ชื่อว่าหาดท่ายายทิม ที่นี่ก็มีขยะเป็นจำนวนมากเหมือนกัน มาอีกสถานที่หนึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของเกาะ ชื่อว่าหาดถ้ำพัง ใกล้ๆกับแหลมถ้ำพังที่นักท่องเที่ยวชอบไปถ่ายรูปกัน หาดนี้มีความสะอาด แต่ก็เจอขยะอยู่ตรงริมๆเป็นจำนวนมากเช่นกัน ทางทีมเราก็ได้มาสำรวจต่อที่โรงพยาบาลเกาะสีชัง เผื่อในวันจัดค่ายจริงเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น สถานที่สุดท้ายของการสำรวจครั้งนี้ก็เข้าไปพูดคุยกับผู้คนในพื้นที่ นี่ก็เป็นโฮมสเตย์อยู่ทางตอนเหนือของเกาะสีชัง สุดท้ายแล้วเราก็นั่งเรือกลับ ก็อันเป็นการจบทริปสำรวจครั้งนี้ ก็ฝากติดตามรับชมคลิปมาค่ายจริงด้วยนะครับ